แล้ววันนี้
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับ
เปิดตัวมานานมากแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ pilot ของเราปล่อยออกไปค่อนข้างหลายเดือนแล้วครับ ในที่สุดฤกษ์ในการ fitting ก็มาถึงครับ วันนี้เป็นวัน fitting ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอหรือว่า The Next Prince วันแรกครับ จริงๆเราจะมีอีกหนึ่งวัน เพราะว่าอาจจะด้วยเนื่องจากคิวของนักแสดงหลาย ๆ ท่านครับ ไม่ตรงกัน วันนี้เราก็มากันแก๊งหนึ่งส่วนอีกวันหนึ่งเราก็จะมีนักแสดงอีกหลายท่านเลยครับ มีองค์หญิงด้วย
ใช่องค์หญิงเอวา
ใช่ครับ
เจ้าหมาชีวิตโอ้ยอีกหลายท่าน่ฮะอาจจะมีตัวละครลับอีกนะครับผม
ใช ใช่ครับ
กับของเราวันนี้ยังไงบ้างครับชุดชุดอะไร
โอ้ จะแตกแล้วครับวันนี้
จะไม่แตกได้ไงหนูกินมาก่อนถ่าย
ชุด โอ้
งำงำงำอ่ะเมื่อกี้กินอะไรนะไข่ไข่ลูกเขย
ไข่ดาวลูกเขย
ไข่ดาวลูกเขยไม่พูดเรื่อง
ตอนก่อนกินก็แบบใส่พอดีเลยครับ แต่พอกินเข้าไปปุ๊บ มันแน่นมากเหมือนจะปริออกมาแล้ว แต่ว่าเป็นชุดที่คิดว่าท่านในชีวิตประจำวันไม่คิดจะหยิบมาใส่เลยครับ
หนูในชีวิตประจำวันก็ไม่มีใครหยิบมาใส่
เพราะว่ามันแน่นมากแต่ว่าใส่มาแล้วสวยมากเลยนะครับผมชอบมากเลย
ใช่ใช่
ถ่ายภาพออกมาเฮียบอกว่า เมื่อกี้ตอนถ่ายตรงนู้นเฮียบอกว่าหนูดูมีออร่ามากเลย
เอาอีกแล้วฮะ หนูติดแกลม
ดูแบบ
เสื้อติดแกลม
ใช่มันสวยครับ
จริงๆชุดนี้เป็นชุด
สมมติถ้าต้องใส่ชุดนี้จะใส่ไปไหนอ่ะ
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่
ใส่แค่ถ่ายซีรีส์นี่แหละ
ใส่ถ่ายซีรีส์
อ่ะพี่ซีล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะชุดเออ
ครับผม จริงๆผมรู้สึกชอบชุดนี้มากครับรู้สึกว่ามันได้รับเกียรติอะไรบางอย่างแต่ที่จริงเราไม่ได้เป็นอะไรเลย <laughs> เราเป็นนักแสดง <laughs> อย่างเดียวเรารู้สึกว่ายศเยอะมากผมเลยแบบตั้งตำแหน่งยศไว้เรียบร้อยฮะก็คือยศแต่ละยศก็จะเป็นยศดูแลเธอดีอันดับหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เป็นปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามจนถึงปีสามสิบนะฮะอายุผมดูแลดีตลอดสามสิบปี
เออ
เออ
เธอคือใครอ่ะ
ใช่ ฮะ
เธอคือใครอ่ะ
เธอคือใคร
อ้าวก็
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะน่าจะเป็นชลันแหละครับก็รู้สึกชอบนะครับเพราะว่าฝ่ายแบบสไตลิสต์ก็แบบว่าจัดชุดจัดเต็มมากอันนี้ก็เป็นชุดของหน้าปกเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดองครักษ์ที่อยู่ใน pilot เลยครับใช่
มีนักแสดงใหม่ด้วยอืม
อันนี้อยู่ pilot แล้วครับอยู่ใน pilot แล้ว
อ่า
ครับ
เล่นเป็นพ่อ
สวัสดีครับ
นี่ด้วย
พ่อ
ไม่ใช่ครับเป็นพ่อบ้านครับพ่อบ้าน
นี่คือ นี่คือใกล้ชิดมากกว่ามากกว่าพระเอกนะ
ใช่ครับเป็นเหมือนแบบเป็นพ่อทูนหัวครับ
เออ
ใช่จริงๆเรารักพี่บอลชอนมากกว่าเฮียอีกนะครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เราเล่นครับ
ถ้าหนูถ้าหนูพูดชื่อตัวละครเฮียจะไม่ว่าเลย
อ๋อ
อันนั้นเข้าใจ
อ๋อลืมลืม
หนูพูดบอลชอนชื่อจริงแล้วเฮียก็ชื่อจริงไม่เป็นไรเฮียก็รักบอลชอนมากกว่าหนู
เออ
อืม ขอโทษ
ยังจะเล่น
มันช้อนอีกแล้ว
ทุกคน
ยังยังจะเล่นมาเล่น
ขอโทษทุกคนนะครับ
ไม่จริงจริงจริงอันนี้อันนี้เขาเป็นสีสันในเรื่องนี้ครับผมใช่เป็นตัวช็อต
ใช่ครับใช่ครับ
มันชอบเป็นไงบ้างคะได้มาร่วมงาน
ก็ไม่ได้เคยร่วมงานกับ
ใกล้ไหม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 
ต้องใกล้ขนาดนี้ไหมครับคือ
ไม่ใกล้ไปใกล้ไป
เคยร่วมงานกับเอ่อทั้งพี่ซีแล้วก็น้องนุนิวนะครับ แล้วก็เคยร่วมงานกับจิมมี่ด้วยนะครับผม แล้วก็ครั้งนี้ตื่นเต้นมากครับที่แบบว่าได้กลับมาร่วมงานกับทุกคนอีกครั้งครับ
ตอนนี้ตอนนี้เก่ง
ตื่นเต้นมากครับ
ไม่ต้อง keep character ไม่ต้อง keep character
ตื่นเต้น มากครับ ครับผม
เห็นบอกเมื่อกี้พี่ซีบอกเป็นสีสัน
ใช่แต่จริงๆเมื่อ
ใช่ใช่ใช่
ขนาดไหน
ก่อนเขาเขาเป็น acting coach ของผมนะ
ใช่ใช่ครับเคยเคยร่วมงานเป็น
ใช่เขาเก่งสายนี้มาก
acting coach กันครับ
อ่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งคนที่ก็ใหม่เหมือนกัน
ประมาณนี้
ครับผม
ยังไง
โอมใช่ไหมครับ
เป็น
โอมเลย
อ้าว
ครับผมก็สำหรับโอมนะครับก็ได้มาเล่นเรื่องนี้ก็ถือว่าได้เป็นเอ่อเส้นทางใหม่ในชีวิตละกันนะครับผมก็หลังจากที่เราเพิ่งได้เข้าค่ายดูมันดิมาหมาดๆเลยนะครับผมเพิ่งเพิ่งเข้าไม่นานมานี้เองก็ ก็ได้โอกาสดีมากๆเลยครับที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ก็จะทำจะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะจิมมี่ยังไงคะ
ครับผมก็
คือต้องเลือกคนที่สูงเท่า
<laughs> เหมือนเหมือนดูส่วนสูงกันมาแล้วเนาะก็ก็จริง
ครับ
ๆ แล้วอันนี้ก็เหมือนเราห่างหายการแสดงไปนานอยู่พอสมควรเลยครับ
สูงนะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนโอกาสอันดีที่เราได้กลับมาเริ่มต้นในหนทางการแสดงใหม่ก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆเลยอะอะไรที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเราชินมันแล้วอะวันนี้กลับมามันทำให้เราแบบเหมือนได้ตื่นเต้นได้แบบมีไฟขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ยังไงเดี๋ยวตั้งใจทำต่อไปนะครับผม
อืม
นะจบสวย
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือจะได้ดูได้กระบวนการไปถึงไหน
จริงๆเราวางเปิดกล้องหลังคอนเสิร์ตหนูครับผมหลังจากนั้นก็จะถ่ายยาวเพราะว่าเห็นตารางถ่ายมาแล้วแบบโห
จุกๆเลยครับ
สุดๆจุกๆจุกๆจริงๆ
ตารางถ่ายเราแน่นมากครับ
ครับผม
เพราะว่า
แน่นมาก
คิดว่าคิวหนึ่งเอ่อไม่แน่ใจว่าถ่ายได้เยอะมากน้อยขนาดไหน แต่ว่าคิวเยอะแน่นอนครับ เพราะว่ามันต้องปั้นครับ อยากทำให้ออกมาแบบดีๆมากๆเลย แต่ก็เปิดกล้องจริงจังเดือนหน้าครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตผมก็วันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด สิงหา ก็ระหว่างวันนี้เป็นวัน fitting ปุ๊บ เดี๋ยวหลังจากวัน fitting วันนี้ก็จะไปโฟกัสคอนเสิร์ตแล้วครับ เพราะว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆเหมือนกันครับ โฟกัสไปทีละอย่างละกัน เพราะถ้าทำรวดจะกลัวทำออกมาได้ไม่ดีครับ ก็เลยเปิดกล้องหลังคอนเสิร์ตดีกว่าครับ
อืมแต่เห็นว่าเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่ยากคือเรื่อง
อืม
location เห็นว่าพิถีพิถันมากในการเลือก
จริงๆเราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องขนาดนั้นแต่ต้องพิถีพิถันแน่นอนเพราะว่าเราก็อยากทำให้เรื่องราวมันมีความแบบ real มากที่สุดครับผมมีความแฟนตาซีแล้วมีแบบภาพที่สวยงามเพราะรู้สึกว่าการที่พี่อ๊อฟจะแบบลงทุนลงแรงลงเงินมันก็ต้องแบบว่าเต็มที่อยู่แล้วครับผมกับ location ต่างๆครับผมอาจจะมีได้บินไปถ่ายต่างประเทศก็จะรู้สึกดีใจมาก
ว้าว
ถึงลำบากเราก็อยากไป
ครับอยากไปครับ
ใช่ไหม เราไปด้วยไหม
ไปแน่นอนครับ
ไปด้วยครับไปด้วย
ไปด้วยนะ
พี่ซีไม่ได้กดดันใช่ป่ะไม่ได้กดดันพี่ออฟใช่ปะ
ไปแน่นอนครับผม ไม่ได้กดดันแต่ถ้ามีโอกาสผมว่ามันเป็นอะไรที่
อ่า
ควรมี เพราะว่าจะทำให้
<laughs>
ควรมี
เรื่องมันจะมีสีสันแล้วก็ มีบรรยากาศที่ดี
อืม
เราต้องไปเที่ยวโซนไหน
ประเทศไหนบ้างคะเออประเทศไหนบ้างเออ
เออ
ประเทศไหนเราอยากไปที่ไหน
โซนไหนคะ
โอ้ยผมยังไงก็ว่าต้องเป็นพวกโซนสวิตเซอร์แลนด์
อืม
ออสเตรียอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือปักแล้วปักแล้วว่า
ปัก
เลยนะ
ผมปักเองฮะ ไม่มีใครปักกับผมเลย ผมยอมจ่ายตังค์เองแล้วไปด้วย
จ่ายตังค์ให้คนเดียวหรือเปล่า
ผมจะจ่ายตังค์เพิ่มซีนผมเข้าไปด้วยเลย
เรานึกว่าจะใจไม่ไหว
ไม่ไหวนะอย่างนั้นโอ้กี่ชีวิตอ่ะสามสิบสี่สิบนะฮะคิดว่าแต่ก็คงต้องเป็นกองเล็กแหละฮะ ถ้ากองใหญ่น่าจะแพงพอควร แต่ก็ถ้ากองใหญ่ก็ไม่ติดแทนผมรู้สึกไม่ได้เสียอยู่แล้ว
เอา
ไม่ได้เสียตังค์อยู่แล้วไง
ถ้าเกิดเขาบอกว่าบินปุ๊บพร้อมเก็บกระเป๋าแพ็คเลยไป
พร้อมครับผม
ไปเลยครับเดี๋ยวไปตั้งแต่พรุ่งนี้เลยก็ได้ครับ
หนูดูดูเมื่อกี้เมื่อกี้หนูเพิ่งบอกว่าโฟกัสคอนเสิร์ตก่อน
ไม่หนูไปเที่ยวและ กลับไปเก็บไปเที่ยวดีกว่า
เที่ยวเลย
กับกับเรื่องนี้เนาะพี่ออฟบอกว่าจะให้แบบซีรีส์ขึ้นหิ้งเลย
ครับ
ยังไงบ้างคะ
โอ้ก็
โอ้ขึ้นที่
เป็นแบบถ้าสำหรับผมกับเฮียครับก็เป็นเอ่อซีรีส์ คู่ซีรีส์ที่เล่นด้วยกันเรื่องที่สองเรื่องที่สองเลยครับ เพราะว่าเรื่องแรกก็นู่นนานแล้วครับ แบบ
สองปี
สองสามปีแล้วครับ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อคิดถึงบรรยากาศออกกองด้วยกันมากเลยครับเรื่องนี้ก็เป็นอืม
เหมือนตอนนั้นเข้าโรงเรียนตอนนี้ก็เริ่มเข้ามหาลัยโตขึ้น หนูก็โตขึ้นมีความแบบ มากขึ้น
หืม
แบบอะไรแบบอะไร
มีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรความความโตหรือว่า inner อะไรที่หนูรู้สึกแบบโตแล้วแบบ อ่ะสวยขึ้นอะไรเงี้ยเออ
อันนี้ชมออกสื่อ
อันนี้ก็แอบชมนะครับ
ชมบ่อยครับช่วงนี้ชมบ่อย
อ่ะ จิมมี่กับเป็นครั้งแรกป่ะคะที่ได้ร่วมงานกัน
ก็ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะต้องมา เล่นแสดงด้วยกันนะครับ ก็โหพอเราได้ยินคำว่าพี่ออฟจะเอาให้ขึ้นหิ้งอ่ะ กดดันไหม
กดดัน
กดดันใช่ไหมเออ
ครับผม
แต่ว่าเราว่า เราคงจะต้องไปปรับจูนไป ไปเวิร์กช็อปช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปกันด้วยเยอะเหมือนกัน
ให้เข้ากับ character มากขึ้น
แล้วก็ต้องมีที่จูนด้วยกันอีกมีรู้จักนิสัยใจคอกันหรืออะไรก็ เราจะหอบกันไปเนี่ยแหละครับ
ก็
ทีมนักแสดงเราก็จะหอบกันไป
หอบแบบนี้ปะ
ก็จะช่วยกันพา
อันนั้นเหนื่อยครับเอออันนั้นเหนื่อยครับผมก็
ตลกนะเอาแห้ง
จะเอาทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วกันครับ
ครับผม
น้องโป้งกดดันไหมคะ
โอ้ยตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับ แต่แต่พอได้รู้จักจริงๆแล้วก็รู้สึก หายห่วงเป็นปลิดทิ้งเลยครับ เพราะว่าจิมมี่เป็นคนที่เข้าถึงง่ายมากครับผมแล้วก็คอยดูแลเราตลอดเลยก็รู้สึก ไม่รู้สึกว่าเราไม่ต้องห่วงอะไรแล้วอะแบบ
พี่ไม่ดูแลเลย
อ้าว
พี่ไม่ดูแลด้วยเลย
ไม่จริงโหขนาดนี้
จริงให้หนูดูแลพอละ
หืม
อืม
หืม
เอา เปล่าครับพูดต่อได้เลยครับน้องน้องชาย
อ่ะให้ฝากซีรีส์นิดนึงว่าแบบ แฟนๆอดใจรอสักนิดเดี๋ยวจะรีบ
ครับผมแต่ก่อนอื่นจริงๆอยากจะบอกว่าใครที่ได้อ่านนิยายมาแล้วครับผมในตัวเรื่องจริงๆอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเยอะมากครับผมแล้วก็ในตัวของแต่ละตัวละครก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ เรารู้สึกว่าตัวชลันที่เราได้อ่านมาเพิ่มขึ้นมันมีหลายมิติมากขึ้นที่เราแบบว่าต้องศึกษา
ใช่
เยอะมากครับแล้วก็รู้สึกว่าเออรู้สึกกดดันกว่าเดิมจริงๆเพราะว่ารู้สึกตัวละครแต่ละตัวมันแบบว่า โหหลายอย่างที่เราไม่ถนัดที่ไม่เคยทำมาก่อนครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับผมบอกเลยว่า ในเรื่องเซอร์ไพรส์มากกว่าในนิยายเยอะครับทุกคนอาจจะเห็นจุดหักมุมที่ไม่ได้เหมือนในนิยาย อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผม
ใช่ครับ spoil นิดนึงครับ
spoil
ในนิยายอาจจะมีแบบกีฬาแค่อย่างเดียวคือฟันดาบครับ แต่ว่าพอมาเป็นเอ่อซีรีส์แล้วจะมีกีฬาอย่างอื่นเข้ามาด้วย เพิ่มความเข้มข้นของเนื้อเรื่องครับเมื่อเช้าก็ fitting ชุดกีฬาไปแล้วโอ้เท่มากครับ spoil ออกไลฟ์ไปแล้วว่าเท่มาก
เป็นแบบว่า ใช่ top secret
ใช่ครับเป็นแบบตัว
ใช่
secret อยู่
เซ
ยังไม่เผย
บะตะกร้อครับผม
ครับ ฮะ
เตะตะกร้อไง จิมมี่บอกว่าแปะแข็งกีฬาแปะแข็ง
รู้จักกีฬาแปะแข็งไหม
อ๋อรู้ครับ
พี่ซีไม่รู้
เออพี่ไม่รู้
ผิดหวัง
รู้จักแปะแข็งไหม
ผิดหวังมาก
มันต้องขนาดเลยเหรอ
เคยเล่น
แค่ไม่รู้แปะแข็งผิดหวังละ ผิดหวังในตัวซีมากครับ ซีรีส์ดูได้ ซีรีส์ดูได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็
ครับ
ไม่แล้วเมื่อกี้เห็นเราก็มองสายตาไปซีรีส์ดูได้ที่ไหนจ้า แล้วผมก็มอง ครับผมอ่ะให้หนูฝ่ายทีฝ่ายที
ครับ ก็ ซี <laughs> ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ ก็จะดูได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ทางแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็ฝากรอติดตามด้วยครับ เดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดด้วยครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือเรารอดูเพลงครับ จริงๆ อย่า spoil อย่างหนึ่งคือเพลงออกมาแล้วเพลงหนึ่ง ยิ่งใหญ่มาก
ลอง spoil ลอง
มัน
หนูยังไม่รู้เลยครับ อันนี้เขาน่าจะ
หนูรู้แต่หนูลืมแล้วหรือเปล่า
อ๋อเหรอหนูลืมแน่
ครับ
เดี๋ยวผมก็ร้องอยู่ดีครับ เพลงซีรีส์เดี๋ยวถึงจะไม่มีให้ร้องก็จะร้องครับ เพราะว่าอยากร้อง
สากลด้วยร้องเป็นสากลไปเลย
โอเคนะคะ
ครับ ขอบคุณครับผม
Welcome to Star Society.